ตัวนี้ ซูกิวีทาร่า
วิทาร่า
ใช่แปลงใหม่หมดเลย
อ๋อ ไอ้ทรงอย่างเงี้ยน่าเอามาแปลงเป็นไฟฟ้ามากเลยเพราะรถมันหลายปีแล้วเขาเรียกว่าเป็นรถกอล์ฟที่มีความคลาสสิก
ครับใช่ใช่
มีความ art หน่อยก็เหมือนดีกว่าขับรถกอล์ฟเก๊กๆที่มันทำมาเหมือนกันแต่นี่คือเท่กว่าถ่ายรูปได้อันนี้ชื่อรุ่นเลยนะพี่
ใช่ใช่ มอร์แกน UK ครับ
มอร์แกน UK
ครับผม
อันนี้ช่วงล่าง ปีกนก
ปีกนกสองชั้นก็จำลองมาแบบของรถยนต์เลยครับมีโช้คอัพ รองรับ
ก็ขับพุ่งดีนะพี่
ครับ
โย่สวัสดีครับพวกผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับวันนี้นะฮะผมมาข้างนอกครับมาถึงนครปฐมนะครับมาที่นี่ครับ EV Station Thailand นะครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขามีเจ้าตัวรถมินิ Classiccar นะครับพอดีว่าผมเจอกันในงานมอเตอร์โชว์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าเนี่ยรถทั้งหมดเนี่ยทำที่นี่นะครับก็เลยอยากจะมาดูว่าเขาทำยังไงและหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่พูดปุ๊บพี่เขาไปขับรถมาเนี่ยเพิ่งถอยมาอย่างเท่เลยไปทักทายพี่ก็หน่อยครับพี่ชายดีครับโอ
ครับส้วัสดีครับ
นี่พี่ไปทำอะไรมาครับพี่ไปลองรถมาฮะ
ก็ไปลองรถไป test รถดูฮะ
โอ
test รถลูก้ค้าอยู่แถวเนี้ยฮะ
อ๋อนี่
วิ่งไปวิ่งมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะ
ลูกค้าจองแล้ว
ลูกค้าสั่งเรื่อยๆฮะเราก็ทำเป็นโมเดลเป็นแบบไว้เขาชอบสีอะไรเราทำให้ลูกค้าไป
ต้องบอกว่านี่ผมตามพี่มาจากงานที่มอเตอร์โชว์ที่พี่เอาไปโชว์ด้วยใช่ไหม
ครับ เอาไป
พวกแนวคลาสสิกที่เป็นไฟฟ้านะครับเอาไปใช้ในงานขับไปแบบว่าเอ้ยเก๋ๆถ่ายรูปสวยๆ
ครับ ฮะ
แต่เห็นว่าตอนนี้ที่อู่ทำหลายอย่างนอกเหนือจากเจ้าตัวรถคลาสสิกไฟฟ้ามีทำอะไรบ้างครับตอนนี้ที่อู่ฮะ
นอกจากรถคลาสสิกไฟฟ้าเป็นขนาดมินิแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังทำรถสร้างรถขึ้นมาเองนะเพราะว่านครปฐมเนี่ยบ้านโป่งมันเป็นแหล่งรถอยู่แล้วงานสแตนเลสงานโครเมียมงานอะไรเนี่ยอุปกรณ์อะไรเนี่ยพื้นฐานมันมาจากที่นี่ทั้งนั้นอ่ะนครปฐมเราก็เลยสามารถที่จะสร้างรถทั้งคันได้นะ
อ๋ออย่างตัวนี้คือตัวนี้สร้างขึ้นมา
ใช่จริงๆตัวนี้เราตั้งชื่อ ST1
ครับ
เป็นโมเป็นต้นแบบที่เราจะสร้างขึ้นมาเป็นรถ city car วิ่งใช้ในเมืองนะเล็กๆครับ
โอ้นี่เป็นโครเมียมเงาอย่างเท่เลยนะพี่
ใช่ อันนี้สแตนเลส
สแตนเลส
สแตนเลสเลย
เงาวับเลยนะพี่นะ
ไม่เป็นสนิมนี่อยู่เป็นร้อยปีเลย
อยู่เป็นร้อยปี
ใช่
โอ้โหคือขับให้พังกันไปข้างนะระหว่างคน
ใช่คนน่าจะไปก่อนรถ
ไปก่อนรถ
อันนี้แน่นอนนะไม่เป็นสนิมอ่ะนี่อยู่ขับที่ชายทะเล
เออว่ะเพราะชายทะเลมันกัดกร่อนเยอะนะพี่นะ
ทะเล เนี่ยบานพับนี่เป็นสแตนเลสหมดเลย
โอ้โห
นี่ไม่ธรรมดา
นี่พี่รีบทำให้เสร็จไปวิ่งทะเลนี่ผมว่าน่าจะสวยนะพี่
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยติดแอร์ก็วิ่งได้ละ
โอ้แต่ระบบขับเคลื่อน
แต่ก็วิ่งแล้วคันนี้เราทำแล้วเราก็พัฒนาว่างก็มาทำแต่ก็วิ่งอยู่ขับเล่นขี่เล่นอะไร
เนาะ ครับ
test ไปให้พอใจเรา
ครับแล้วคันเขียวเนี่ยพี่
ส่วนที่สองนี่ก็คือรถเป็นรถไฟฟ้าที่เอารถที่มีทะเบียน
อ๋อก็
มา
ดัดแปลง
convert ใช่มาดัดแปลงเป็นไฟฟ้า 100%
โอ อันนี้ดัดแปลงมาจากรุ่นอะไรครับพี่
ตัวนี้ ซูกิวีทาร่า
วิทาร่า
ใช่แปลงใหม่หมดเลย
อ๋อ เมื่อกี้ผมขับมาผมก็ยังเห็นทรงซูซูกิอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกไอ้ทรงอย่างเงี้ยน่าเอามาแปลงเป็นไฟฟ้ามากเลยเพราะรถมันหลายปีแล้วและอะไหล่มันก็เริ่มหายาก
ใช่ ใช่
เพราะมันเป็นรถเฉพาะกลุ่ม
อืม
นี่คือก็เอามาแปลงเป็นสไตล์ไฟฟ้าโคตรเท่เลยอ่ะแนวออฟโรด
ครับอันนี้ four wheel
four wheel ด้วย
ใช่
มอเตอร์นี่ก็เป็นตัวเดียวหรือสองตัวพี่อย่างงี้
ตัวเดียวโชคดีที่ตัวเนี้ยวีทาร่าตัวเนี้ยมันสามารถปลดเพลาหน้าได้ไงวิ่งสองล้อหลังได้เราก็ใช้มอเตอร์เนี่ยไปยิง
ตัวเดียวแต่
slow
อ๋อไปยิงชุดขับเคลื่อน
แล้วก็เข้า slow slow ก็เข้าไปเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหน้า
ก็คือยิงเข้าชุดไอ้ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยโอ
ใช่ใช่มันปลดห้น้าปลดหลังได้ไงมันก็เลยเอามอเตอร์ตัวเดียวยิงเข้าเกียร์เกียร์ก็ไปผ่าน
ครับ
slow เราจริง ตัวนี้มันก็เหมาะนะมาทำไฟฟ้าน่ะ
นี่ จริงจริงพี่ผมเนี่ยอยากจะมีอย่างเงี้ยเอามาทำแม่งเลย อ่ะแล้วนอกเหนือจาก conversion แล้วอ่ะมีสามล้อด้วยนี่พี่
เออใช่สามล้อสามล้อก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือได้รับการส่งเสริมจากรัฐบาลบางส่วนก็จะมีทำพวกนี้ฮะสามล้อไฟฟ้าเอาสามล้อที่มีทะเบียนมาดัดแปลงเป็นไฟฟ้า
ครับ ครับครับแต่เรื่องทะเบียนโอเคแล้วใช่ไหมพี่
มีทะเบียนรถใหม่ก็ทำทะเบียนได้นะ
ครับโอ
รถใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาให้จดทะเบียนได้แล้ว
้ โอ้ครับ
ตอนนี้กฎหมายเขาเปิดช่องไว้บางส่วนแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนไง
อืม อ่า
รถนี้เขาจะกำกับเรื่องทะเบียนเรื่องอะไร
โอ้เท่มากเลยนะ
ครับ
พี่ประชาครับถามหน่อยว่าไอ้ที่พี่บอกว่าทำไอ้โจ
ครับ
Classiccar ที่นี่ทั้งหมดเนี่ยทำอะไรบ้างครับชิ้นส่วนเนี่ย
เริ่มก็ตั้งแต่ทำงาน body อ่ะ
อ๋อนี่ฮะ
งาน body ก็เป็นพวกเนี้ยฮะแล้วก็เราก็จะมาขึ้นคัสซี แล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นแหนบโช้คเพลา
ครับ
ระบบเลี้ยวมี rack พวงมาลัย
อันนี้คือเริ่มจากเราทำแม่พิมพ์แล้วก็เป็นงานไฟเบอร์มา
ใช่ใช่
โอ้นี่กี่ชิ้นนะพี่งานไฟเบอร์เนี่ย
ก็อยู่มาสัก5 ชิ้นได้
ก็คือนี่แม่พิมพ์ก็คืออยู่ที่นี่
ใช่ใช่
แม่พิมพ์ไฟเบอร์ก็คือทำตัวนี้
ครับ
แล้วก็มีประตูมาอีกชิ้นหนึ่งอันนี้อีกชิ้นหนึ่ง
ครับ ใช่
พอทำเสร็จก็คือเอามาเสริมโครงอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่เสริมโครง
อ๋อเพราะว่าไฟเบอร์มันไม่ค่อยแข็งแรงเนาะมันเหนียวแต่ว่าตัวมันเองมันยวบยวบ
ครับ ใช่ ใช่มันกันชนรถยนต์เนี่ยบางกว่านี้อีกนะรถเก๋งรถอะไรเนี่ยนี่ยังหนากว่ากันชนนะแต่เรามีเหล็กไง
โอ้ โอ้ อ๋อมีเหล็กเสริมตรงนี้เนี่ยนะนี่
เออ แล้ว ชน อันนี้มันชนซ่อมได้หมดไงมันซ่อมได้เชื่อมได้เหมือนเหล็กเลยงานไฟเบอร์นะแล้ว
อ๋อ ครับ นี่ไฟเบอร์ที่พี่ต้องหนาเท่าไหร่อะครับ
อันนี้หนาเนี่ยประมาณ3 มิล
3 มิลโอ้โหหนาอยู่นะ
อ่าครับผม แล้วก็อายุการใช้งานก็นานแล้วก็ซ่อมได้อะไรได้ทนน้ำทนฝนกันสนิมฮะ
ครับ ทำนี้เสร็จแล้วนี่คือเขาทำอะไรพี่
ก็อันนี้ก็กำลังจะขึ้นในคัสซี
อ๋อจะขึ้นชักซี
ใช่คัสซีรถเป็นคัสซีแล้วก็วางพวกระบบมอเตอร์
อันนี้ก็คือใส่โครงเหล็กเข้าไปยึด
งานเก็บงาน ใช่ใช่ กระจกนี้เราใช้กระจก safety ด้วยนะมอกด้วยนะเพราะว่าโรงกระจกก็อยู่นี่ประมาณ3-4โรงงานพวกนี้มันทำได้ที่นี่ทั้งหมดอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่ารถเนี่ยทำทั้งคันเนี่ยจริงๆเราคนไทยทำได้ถ้ามีความพร้อมเรื่องวัสดุงบประมาณจะทำให้ดีกว่านี้ก็ได้
อ๋อ อืม อื ม อืมนี่คันนี้จะเสร็จแล้วนี่พี่ทำสีแล้วนี่
เออใช่คันนี้ทำสีแล้วเหลือประกอบ
อ๋อพอทำตัวรถ เสร็จแล้วนะครับอันก็เดี๋ยวที่พี่บอกเนี่ยว่าเนี่ย
ครับ ครับ
handmade เนี่ยกระจกคันนี้ก็ไม่เหมือนคันนู้น
ใช่ใช่มันจะมีแล้วบางทีงานมันก็ใช้มือทำอะเนาะความเรียบร้อยมันอาจจะไม่100%อะเนาะแต่เราก็พยายามจะไล่ให้มันได้ใกล้เคียง
ให้ ครับ
แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยเป็นของใหม่นะ
ครับ
บางทีทำไปทำไปลูกค้าเฮ้ย มันทำเป็นเหมือนเก่าอะอะไรเงี้ยพวงมาลัยผมก็บอกเฮ้ยนี่ผมซื้อมาใหม่ผมไม่เอาของเชียงกงมาใส่หรอกแต่งานที่ว่าเราทำเป็นเดือนๆนะเนาะ
ครับ
ทีคนทำความสะอาดเราก็ไม่มีแม่บ้านจะต้องมานั่งเช็ดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
เข้าใจพี่
เนี่ยก็เลยว่าอยากให้ลูกค้าเข้าใจ
ครับอันนี้ก็คือพอมาทำอันนี้ประกอบไอ้มอเตอร์แล้ว
ใช่ใช่
อ๋อนี่ประกอบชุดไฟฟ้าเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่อันนี้แบตเตอรี่ครับผม
อ๋อแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่อะไรครับพี่
แบตเตอรี่ ลิเธียมลิเธียมนะครับ
ลิเธียม อ๋อ
NMC ตัวนี้ครับผม
NMC อันนี้วิ่งได้ต่อการชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณกี่โลครับพี่
ก็อยู่ที่ประมาณ80กิโลต่อชาร์จหนึ่งครั้ง
80 กิโล ต่อชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับถ้ารถคันนี้มันคันใหญ่รถพวกนี้คันใหญ่เราใส่2ลูก3ลูกก็ได้แล้วก็จะวิ่งไป100โลเนี่ยเราก็ใส่2ลูก3ลูกไปเลย
อ๋อมีพื้นที่
ใช่แล้วก็เพิ่มงบประมาณมาแล้วก็ทำให้ได้หมดทั้งนั้นแหละใช่ไหมฮะนานๆชาร์จทีหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยรถอย่างเงี้ยมันวิ่งไม่เกิน40โล30 โลวันหนึ่งนะ
อ๋อ ก็คือใช้ในเหมือนเขาเรียกว่าเป็นรถกอล์ฟที่มีความคลาสสิก
ครับใช่ใช่
มีความ art หน่อยก็เหมือนดีกว่าขับรถกอล์ฟเก๊กๆที่มันทำมาเหมือนกันแต่นี่คือเท่กว่าถ่ายรูปได้
ใช่ใช่ก๊อปคันก็เป็นแสนละซื้อเพิ่มอีกนิดเราซื้อรถนี้แล้วสำคัญอุดหนุนคนไทยด้วย
ใช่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 
<laughs> มีหลายสีนี่เลือกสีได้นะ
โอ
คันนี้เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะสวยมากเลย
้ โอ้นี่เหมือนอารมณ์แบบพอร์ตย่อส่วน
อันนี้ปอร์เช่356ครับตัวคันนี้มีประวัติ
อ๋อนี่พอร์ต 356
เจมส์ดีมนะ
โอ
คันที่2ของเจมส์ดีม
้
แต่ไม่ใช่ตายคันนี้นะเจมส์ดีมคันแรก
อ๋อไม่ใช่อ๋อ แล้วนี้ตัวมอเตอร์นี่มันกำลังเท่าไหร่พี่คันนี้
เมื่อก่อนผมใส่แค่ 2,000 วัตต์ตอนนี้ผมอัพเป็น 3,000 วัตต์แล้วต่อไปจะลงเป็น
โอ้
4,000 วัตต์ 5,000 วัตต์ต่อไป
โหอย่างนี้ก็ความเร็วมันก็จะมากขึ้น
มาขึ้นนะเป็นร้อยก็ยัง้ทำได้นะ
โอ มันอัปเกรดได้มันแต่งได้เพราะมันเป็นไฟฟ้านะมันเหมือนอารมณ์ทามิยานะอยากจะโมแบตโมมอเตอร์
ใช่ใช่ ใช่ ครับครับ
ทำให้ใหญ่ได้โอ้
เนี่ย
มาดูเดี๋ยวดูท้ายเนี่ยท้ายยังมนเลยนะนี่ยังไม่ได้ใส่ไฟชุดไฟท้ายเลยใช่ไหมพี่
โอ้ยไฟท้ายเขาก็มีกระจกข้างเขาก็มี
โอ้อันนี้คือเขาสั่งทำเสร็จเดี๋ยวก็เหลือใส่ภายใน
ใช่เขาไปแต่งแบบปอร์เช่เลยอะ
ไฟท้าย โอ้โห
ตะกงตะแกรงนี้เขาก็บอกเฮ้ยมันไม่เหมือนผมก็แก้ให้เขา
นี่ ก็เลยจะต้องใส่ให้หมดโอ้โห
เออใส่ให้เหมือนเลย
นี่ไม้ที่เขาไปหามาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใหม่
คือจะแต่งให้มันเหมือนเลย
ใช่แต่งให้เหมือนแต่ตรง้นี้เขาจะเป็นระบบไฟฟ้านะของเรามีสเกลมีบอกโวลต์บอกแอมป์แล้วก็นี่เป็นความเร็ว
โอ เดี๋ยวเราจะไปลองดูคันที่เสร็จกันนะฮะอันนี้ให้ดูว่าอันนี้คือเขาก็คัสตอมให้ด้วยพี่ก็อยากใส่อะไรก็ใส่
ครับ ใช่ใช่ ครับ
คันนี้นี่เหลืออะไรบ้างพี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอันเนี้ย
80-90%แล้วไม่มีอะไรผม
ระบบหลักเสร็จหมดแล้ว
รอประกอบอย่างเดียวใช่แบตเตอรี่อะไรวางหมดแล้วเดี๋ยว
ใส่ข้างในตกแต่ง
ใส่สายใช่ติดตั้งเบรกอะไรเงี้ยครับ
wiring แล้วก็ชุดคอนโซลตรงนี้นี่คืออารมณ์แบบแต่งรถแบบย่อส่วนนะฮะ
ครับ
เฮ้ยจะไปรถพอร์ตแบบจริงจังอาจจะแพงอันนี้เริ่มเล่นก่อนเอามาแต่งกับคันนี้ก่อน
ใช่ ใช่
ขับเท่ๆ
ครับ
ในพวกในพื้นที่ปิดเนาะในพวกโรงแรมในสวนในหมู่บ้านนะครับขับเท่ๆได้ เดี๋ยวผมอยากให้พี่พาไปลองไอ้คันเมื่อกี้ที่พี่ขับมานะอยากลองดูว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงในการขับต่างกับรถกอล์ฟไหมสมรรถนะจะเป็นยังไงให้พี่พาไปลองเดี๋ยวครับ
ครับ ครับ ได้ได้ครับ
นี่คือคันที่เมื่อกี้พี่ขับมานะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยนี่คือตามมาตรฐานเลย
ครับ
ใช่ไหมพี่ก็คือพี่จะมีอะไรให้บ้าง
มาตรฐานของเรา ใช่ก็จะมีตัวเกจนะใช่บอกแบตเตอรี่บอกโวลต์บอกเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นความเร็วแต่นี้มันก็จะบอก
บอกแบตเตอรี่ อ๋อ
สัญญาณไฟเลี้ยวไฟขอทางมันจะมีบอกกลางคืนก็จะมีไฟ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือเปิดไฟหน้า
ครับ
อะไรเนี่ยนะแล้วแต่
ครับ
อันนี้เดินหน้า
อ๋อเป็นเกียร์ไฟฟ้า
ว่างถอยหลัง
อ่า
ครับ เบรกเนี่ยเราใช้ดิสเบรก4ล้อเลยนะเป็นระบบดิสเบรกอะไรก็มีทั่วไป
อืม ครับ อื
นะครับหาง่ายคือรถเนี่ยมันเหมือนรถยนต์เลยแหละเพราะนั้นเนี่ยถ้าคนไทยจะสร้างรถยนต์เนี่ยแล้วตีทะเบียนโดยที่รัฐบาลเขาสนับสนุนนะเนาะ
ม อ่า
อู่เล็กๆเงี้ยจริงๆเขาทำได้หมดแหละคุณ
มันไม่ได้ซับซ้อนนะพอเป็นไฟฟ้านะ
มันไม่ได้ยากอะไรใช่ จะเอาวิ่งเป็น100 200เนี่ยเก่งทั้งนั้นเนี่ยคนไทยโหลดเตี้ยยกสูงก็ทำได้หมดเลย
จริงพี่อันนี้เห็นด้วย
อะไรมันก็ผลิตในเมืองไทยทั้งนั้นเดี๋ยวนี้
ครับเดี๋ยวผมขอดูที่ชาร์จหน่อยพี่
เนาะ อ๋อได้ฮะ
ที่ชาร์จ อันนี้ชาร์จตรงไหนอะพี่
ชาร์จตรงนี้ครับ ตรงนี้
อ๋อ
มันก็จะเป็นไฟ220โวลต์เป็นไฟ
อ๋อเสียบได้เลย
ธรรมดาเสียบได้เลย
ไม่ต้องมีตัวแปลงก็คือเสียบจากนี่เพราะว่าแบตมันเล็กเนาะ
ไม่ต้องเลย แบตเล็กแต่แบตเนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีสูงเหมือนกันนะใช้โทรศัพท์ดูระบบการชาร์จ
อ๋อเป็นแบต อ๋อ
ได้ด้วย BMS อยู่คุมอีกทีหนึ่งอยู่ข้างใน
อ๋อก็คือ BMS นี่ต่อบลูทูธได้
ก็แบตตัวนี้เหมือนกับรถใหญ่ทั่วไปเลย
อืม
เหมือนกับรถคันใหญ่เหมือนกันระบบเดียวกัน
อ๋อพี่แต่ว่าอันนี้ก็คือเสียบปลั๊กตรงไม่ต้องมีตัว
ใช่ใช่
wall charge อะไรไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องนี่ก็เสียบไฟบ้านธรรมดา
อืม
วิ่งไปทั้งวันผมชาร์จครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็เต็มแล้วไปได้อีกแล้ว
โอ้
แต่ถ้าใช้หมดเลยก็อาจจะ2-3 ชั่วโมง
อ๋ออันนี้เพราะว่าอันนี้วิ่งได้ประมาณ80โลความเร็วประมาณ50ถึง60 กิโลเมตร
ครับ ครับ แล้วแบตลิเธียมเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยมันรอบ cycle มัน 2,000 รอบ8 ปีถึง10 ปีสบายๆ
ใช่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 เนาะ
แล้ววิ่งกันเนี่ยวันเว้นวันเขาคงไม่ได้มาขี่ทุกวันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น10 ปีจริงๆนะ
ซ่อมบำรุงไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
ไม่ใช่ว่า ค่าไฟ20 บาท15 บาทแค่นั้นเนี่ยแค่นี้เองแล้วจริงมันไม่ได้กินกระแสอะไรเยอะหรอก
ครับ งั้นเดี๋ยวจะให้พี่เขาพาขับไปลองหน่อยครับว่าเป็นยังไงไปพี่อันนี้ชื่อรุ่นเลยนะพี่
ครับ รุ่นมอร์แกน UK ครับ
มอร์แกน UK
ครับผม
อ๋อ
ครับ
โอ้โห เออแรงมันเหลือดีนะพี่นะมอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่รถไฟฟ้ามันจะแรงดีดีดต้นมันจะดี
สบายสบาย สบายสบายเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ขับเคลื่อนล้อ
ล้อหลัง
หลังอ๋อ
ครับผม
โอ้ พี่มาทำสนามอย่างนี้นี่เองโอ้ เนาะก็
ครับ
ขับไว้พื้นที่ใกล้ๆ
ครับผม ขับเรื่อยๆถ่ายรูปสวยๆก็พอแล้วครับ <laughs> จะเอาเร็วก็ได้นะ
โค้งหน่อยพี่
ครับ
โอ้โห ฟ้า
คล่องๆแล้วค่อยเร็ว <laughs> ใหม่ๆก็ช้าหน่อยคนไม่เคยมือรถมันไฟฟ้ามันแรงดีอยู่แล้ว
โอเคพี่หยุดหน่อยครับ โหนี่เดี๋ยวต้องลองขับหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับนี่ แต่สไตล์รถไฟฟ้านี่ออกตัวจะพุ่งๆหน่อย
ใช่ต้องค่อยๆแตะเลยนะ
ค่อยๆแตะ
ให้มันเรียนรู้มันก่อน
อ๋อชินเท้าก่อนนะพี่
เท้าก่อน
โอเค
ตำแหน่งเร่งเบรกนะอยู่ไหนนะ
โอเค
เดินหน้าครับโอเคค่อยแตะเบาๆ
ค่อยแตะ
ครับ
มันเป็นคันเร่งไฟฟ้า
ใช่
อ๋อโอเค อ๋อก็ อ๋อโอเค อันนี้ช่วงล่าง ปีกนก
ปีกนก2ชั้นก็จำลองมาแบบของรถยนต์เลยครับมีโช้คอัพ รองรับ แรงกระแทก ครับผม
แหม ก็ขับพุ่งดีนะพี่
ครับ
ครับ ลองอีกสักรอบ
ครับ
ผมว่า นะ
ครับ
อันนี้มันบรรทุกได้มากสุดกี่คนอ่ะพี่
ก็4 คน
4 คน
ครับผมนั่งหลัง2 คน ถ้ามีเด็กมีอะไรก็จะเหมาะนะครอบครัว
นะ
พ่อแม่ลูก
เอาไว้แบบว่ารถนำเที่ยว
นำเที่ยวมีบ้านมีสวนมีซอยตามซอยอะไรก็
สถานที่
ขับ ชิวๆเล่นๆถ่ายรูปสวยๆ
เดี๋ยวเราขับไปที่อู่เลยนะพี่
ออกมาช่องโน้นก็ได้ฮะ
ช่องนู้นนะ
วนนี้แล้วก็ออกไปเลยช่องไหน
ก็หลังจากที่ลองคันนี้มานะครับต้องบอกว่าสมรรถนะเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าเนาะมันขับง่ายนะครับแล้วก็ช่วงล่างนี่ผมถือว่าโอเคเลยนะไอ้การซ่อมบำรุงรักษานี่มันยากไหมพี่คันนี้
ไม่ยากเพราะว่าอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเนี่ยเราจำลองมาจากของจริงที่เป็นรถยนต์แต่ย่อส่วนลงมาจริงๆแล้วมันทำได้หมดแล้วแล้วก็อะไรเนี่ยก็คือ มีขายทั่วไป
โอ
นะฮะในพื้นที่บ้านเรานี่แหละ
้ ครับโอ้นี่
ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเพราะว่าเวลาเสียเราไม่ต้องกังวล
ครับ ใช่ใช่
ครับแล้วถ้าเกิดว่ามีคนเขาสนใจอยากจะมาลองอยากจะได้คันแบบอย่างนี้เนี่ยคันหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่งบคันหนึ่งเนี่ย
ครับรุ่นนี้เป็นรุ่น4ที่นั่ง
ครับ
นะมีหลังคาแบบเนี้ยนะครับทรงยาวๆแบบเนี้ยก็ขายอยู่
อยู่ประมาณ
250,000 ครับแต่ลูกค้าก็จะเลือกสีก็ได้นะสีอะไรเราเลือกได้สีเบาะเลือกได้
250,000โอ้โห ครับ คัสตอมไมซ์ได้หมดเลย
ได้หมด
อันนี้ถ้าสนใจนะครับให้มาติดต่อที่ไหนครับพี่
ที่ EV Station Thailand นะครับ
อยู่ที่
นครปฐม
ฝั่งขาเข้า
ขาเข้ากรุงเทพเพชรเกษมกิโลเมตรที่ 65ครับผม
โอ้โหวันนี้ไงก็ต้องขอขอบคุณพี่บัญชาด้วยนะครับที่
ครับผม
พามาลองคันนี้นะครับสำหรับใครคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับรถที่ใช้ในพื้นที่ปิดนะสวยกว่ารถกอล์ฟนะเราจะต้องนำเข้าอยู่แล้วถ้าวันนี้คนไทยทำอย่างนี้ได้นะครับแล้วตอบโจทย์การใช้งานได้นะครับผมคิดว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่สร้างงานสร้างอุตสาหกรรมคนไทยให้เกิดขึ้นได้นะครับก็มาสนใจมาดูได้ที่เพจ
อุตสาหกรรม
EV Station Thailand ตามด้านล่างนี้เลยใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ที่วันนี้พามาเยี่ยมชมนะครับ
ครับ ครับสวัสดีฮะ
แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับ